กล้าท้าวัดหน้าดูกระจ่างใสไม่มันวัดได้จริง คุ้มค่าครีมการ์นิเย่เมนแบบซอง สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน รถบรรทุกฟูโซ่บรรทุกถึงใจกำไรถึงคุณ
สนับสนุนข่าวรอบวันโดย ยาสีฟันซอลอินเทนซีฟกัมแคร์ ลูกเสือเนตรนารีทนพิษแดดไม่ไหว หลังประชุมวันลูกเสือโลกเดินสวนสนามหน้าศาลากลางสมุทรปราการท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าวทำให้เด็กเป็นลมล้มพับกว่าครึ่งร้อย สมจิตจงจอหอ นักชกวีรบุรุษเหรียญทองโอลิมปิกหวิดสิ้นชื่อ หลังรถบรรทุกเสียหลักพลิกทับรถฟอร์จูเนอร์เสียหาย แต่เจ้าตัวปลอดภัยเพราะออกไปหาข้าวกินพอดี อุบลราชธานีจับไม้พยูงบรรทุกมาเต็ม2คันรถมูลค่านับล้านบาทเตรียมขนข้ามแม่น้ำโขงส่วนคนร้ายอาศัยความมืดหลบหนีไปได้ เนมาร์ทำผลงานสมราคาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำศึกคอนเฟเดเรชั่นคัพ 2013 ส่วนลุยส์เฟลิเป้ สโคลารีกุนซือทีมชาติบราซิลชมแข้งแซมบ้าเล่นดีหลังคว้าแชมป์เชื่อเรียกความมั่นใจสู้ศึกฟุตบอลโลกปีหน้า
อืม
วันนี้วันที่ 1 กรกฎาคมนะครับวันแรกของงานอีสานบุ๊กแฟร์นะครับเขาจัดกันขึ้นมาที่ศูนย์ประชุมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นครั้งแรกนะครับที่มีงานมหกรรมหนังสือเกิดขึ้นในภาคอีสาน
ครับ ครับ
ครับ
นะครับ แต่ในแต่ไรมานั้นก็มีเฉพาะในกรุงเทพนะครับไม่ว่าจะเป็นสัปดาห์หนังสือมหกรรมหนังสืองานหนังสือเยาวชนนะครับแต่นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่มีมหกรรมหนังสือภาคอีสานครั้งที่1อีสานบุ๊กแฟร์ 2013 นะครับเขามีสโลแกนด้วยนะครับสร้างสังคมอีสานสู่สังคมรักการอ่านวันที่1ถึง7กรกฎาคมนะครับตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มเลยนะครับศูนย์ประชุมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในงานนั้นพิเศษสุดเลยนะครับเขาจัดกันแบบที่ในกรุงเทพก็ไม่เคยจัดเขามีงานบุฟเฟ่หนังสือนะฮะช้อปปิ้งบุฟเฟ่หนังสือเอาหนังสือเอาถุงไปถุงหนึ่ง
อืม ครับ
เออ
แล้วก็เข้าไปในโซนที่เขาจัดเอาไว้ให้นะครับ
ครับ
แล้วก็ชอบหนังสือเล่มไหนก็เอาหนังสือเล่มนั้นใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงเต็มถุงจ่ายแค่99 บาทเห็นไหมฮะ
โอ้โห
โอ้โห
ถูกมากนะ
บุฟเฟ่หนังสือนะครับ เต็มถุงเลยนะครับ99 บาทนะครับนี่ฮะส่วนในบูธอื่นๆนะครับซึ่งมีไม่น้อยกว่า300บูธนะครับสำนักพิมพ์มากกว่า100แห่งก็ลดราคาหนังสือ 20-70% เลยนะครับแล้วก็มีการเสวนากับนักเขียนชื่อดังอย่างเช่นดร.ป๊อปถาวราสุริพิพัฒน์นะริวจิตสัมผัสมุนินสายประสาทนะครับมีสัมมนาครูมีการรับบริจาคหนังสือมือสองนะครับก็เชิญนะครับนี่ฮะงานมีจนถึงวันที่7กรกฎาคมนี้คือวันอาทิตย์นี้เท่านั้น
น่าสนใจมากเลยบุฟเฟ่หนังสือเพราะว่าปกติหนังสือเล่มหนึ่งก็ราคาเกิน100อยู่แล้วอะ
น่าสนใจ
ใช่
โอ้นี่ถุงหนึ่ง99
ใช่
โอ้โห
เอาละอ่ะวันนี้ เช้าๆหน่อยนะฮะมีเหตุการณ์รถไฟตกรางแถวชุมชนริมทางรถไฟยมราช
ครับ
ตรงข้ามกับทางขึ้นทางด่วนยมราชนะฮะ
ครับ
นี่นะฮะ ก็เป็นโบกี้รถไฟนะฮะสายเด่นชัยกรุงเทพแต่ว่าเป็นตู้โดยสารเปล่า2โบกี้นะครับก็เคลื่อนออกมาจากหัวลำโพงจะไปที่สถานีชุมชนบางซื่อก็จะเอาไปเก็บไว้ในโรงเก็บนะฮะพอเคลื่อนมาถึงตรงนี้ เจ้าหน้าที่ประจำจุดก็มีการสับรางเพื่อให้ขบวนรถไฟเนี่ยที่วิ่งมาจากรางตรงกลางเบี่ยงออกไปทางซ้ายนะฮะก็โอเคตอนสับรางตอนแรกก็ไม่มีอะไรหัวขบวนก็เบี่ยงไปทางซ้ายไปแล้วนะครับแต่ว่ามันยังเหลือโบกี้ท้ายขบวนยังผ่านไปไม่หมดแต่เจ้าหน้าที่ก็สับรางกลับคืนมาเหมือนเดิมรถไฟมันก็เลยตกรางสิฮะ
อืม
ตกไป2โบกี้นะฮะหลุดออกจากรางไปแต่โชคดีที่ไม่พลิกคว่ำนะฮะพอเป็นแบบนี้แล้วนะครับก็เลยทำให้ขบวนรถไฟสายเข้าและสายออกจากหัวลำโพงนะฮะ ไม่สามารถเคลื่อนขบวนได้เพราะติด2โบกี้นี้ที่ตกรางอยู่นะครับก็ต้องใช้เอารถเครนเนี่ยมายกโบกี้ออกไปนะครับ นี่นะฮะก็เสียเวลาไปพอสมควร ล่าสุดก็เปิดเส้นทางได้ตามปกติแล้วนะฮะ
เออ
รถไฟตกราง หัวขบวนไปแล้วท้ายขบวนไปยังไปไม่หมดเจ้าหน้าที่ก็สับรางคืนไปเหมือนเดิมนะฮะ
อืม
มันก็เลยสะบัดตกลงมา
มีความคืบหน้ากรณีของ หลานโหดนะฮะที่ลงมือสังหารคุณตาแล้วก็คุณยายแท้ๆของตัวเองเหตุการณ์เมื่อวันที่
ครับ
28 มิถุนายนนะครับ ซึ่งวันนี้ทางตำรวจเนี่ยได้นำตัวผู้ต้องหาเนี่ยไป ฝากขังต่อศาลอาญารัชดานะครับผู้ต้องหาคนนี้ชื่อนายทิพันธรมากสมบูรณ์อายุ 23 ปีหรือนายโต๊ดนะครับ เป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธมีด นะฮะลงมือทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะครับ เนี่ยฮะ คุณตาและคุณยายที่ถูกฆ่านั้นก็คือสิบโทสมหมายบุญโตอายุ 81 คนนี้เป็นตาและนางมาลัยบุญโตอายุ 76 นะฮะทั้งสองคนเนี่ยเป็นตาและยายของผู้ต้องหารายนี้นะครับ โดยผู้ต้องหารายนี้เนี่ยได้ชิงทรัพย์ ได้พระเครื่องไป100 องค์เงินสดอีกจำนวนหนึ่งก่อนที่จะหลบหนีนะครับแต่ว่าถูกทางตำรวจเนี่ยจับกุมตัวนะครับวันนี้นำตัวมาฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา 12 วัน โดยผู้ต้องหารับการให้การรับสารภาพบอกว่าตัวเองนั้นติดหนี้พนันฟุตบอล
อืม
ก็เลยก่อเหตุ สลดใจครั้งนี้ขึ้นนะฮะ
อืม
โอ้โห
ฆ่าสองศพเลย
แล้วเป็นตากับยายตัวเองด้วยโอ้โห
โอ้
ดูสิฮะ
หลานทรพี
ใช่
อืม
จะไม่พูดถึงครม.ชุดใหม่กันสักหน่อยแหละครับคุณสุภาพบุรุษครับคุณชายทั้งสองท่านครับ
โอ้มีจริงๆวันนี้มีข่าวเรื่องนี้เยอะนะ
ก็ใช่เลยฮะแล้วทำไมไม่พูดเลยล่ะฮะ
ก็มีทั้งคนที่ผิดหวังแล้วก็คนที่สมหวัง
อยากจะพูด
ที่
อืม
ถึงใคร
เป็นข่าว
คุณบรรจงอยากพูดถึงใคร
เอาคนผิดหวังก่อนไหม
เช่น
คุณจตุพรพรหมพันธ์ เพราะวันนี้มีข่าวนี่ว่าเมื่อวานเขามีการประชุมแกนนำนปชกันแล้วก็
อ๋อ อืม
ปรากฏว่าล่าสุดนั้นคุณธิดาถาวรเศรษฐ์นะฮะประธานนปชเนี่ยก็แจ้งความประสงค์ว่าตัวเองเนี่ยจะขอลาออกจากตำแหน่งประธานนปช
ครับ
ก่อนที่จะครบวาระคือวาระคุณธิดาจริงๆเนี่ยคือเดือนกุมภาพันธ์ปี57นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยจะลาออกจากตำแหน่งนี้เนี่ยเพื่อเปิดทางให้คุณจตุพรพรหมพันธ์เนี่ย
อืม
มานั่งในเก้าอี้ประธานนปช ซึ่ง วันนี้เนี่ยก็มีหลายคนเนี่ยออกมาให้ข่าวในทำนองสนับสนุนนะครับว่า แหมคุณจตุพรก็ หลุดโผ รัฐมนตรีมา3 ครั้งแล้วอะ
อืม
คือมีชื่ออยู่ในโผอยู่ในโผอยู่ในโผมาตลอดแต่ว่าที่สุดแล้วพอมีการโปรดเกล้าลงมาเนี่ยหลุดนะฮะ
อืม
จนกระทั่งคนใกล้ชิดเนี่ยบอกว่าคุณจตุพรเนี่ยอยากเป็นรัฐมนตรีจนตอนนี้เนี่ยไม่อยากเป็นแล้ววันนี้คุณก่อแก้วออกมาพูดคำนี้นะคุณก่อแก้วพิกุลทองนะครับ แล้วก็ยอมรับนะฮะว่า ตัวของคุณจตุพรนั้นก็ถูก เสนอชื่อให้มาเป็นประธานนปชจริงเพียงแต่ว่า วันนี้คุณหมอเหวงโตจิราการก็ให้ข่าวบอกว่าทางคุณจตุพรเนี่ยขอเวลาอีกประมาณ 2-3 เดือน
อืม
1ก็คือจะดูสถานการณ์การเมืองและ2เนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็เลยขอเวลาอีก 2-3 เดือนในการที่จะ ตกลงหรือไม่ตกลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ว่าเห็นบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยแกนนำนปชจะประชุมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะแถลงให้สื่อรับทราบชัดเจนเนี่ยวันที่3กรกฎาคม
อืม
นะฮะ
อืมอืม
นั้นก็ต้องรอดู
อืมอืม
เคุณเฉลิมล่ะ
อีกคน <laughs> เนี่ยกำลังจะพูด
คนนี้ผิดหวังหรือสมหวังเนี่ย
นี่คุณเฉลิมก็
ครับ
เมื่อวานที่เขามีถ่ายรูปกันก็ไม่ได้ไปถ่าย
ครับ
นะก็อ้างว่าไปรอเข้าเฝ้าที่โรงพยาบาลศิริราชเลยดีกว่า นะฮะแล้วก็วันนี้ซึ่งเป็นวันแรกของครม.ชุดใหม่ที่แต่ละคนก็แยกย้ายกันเข้าทำงานแต่ละกระทรวง
ครับ
คุณเฉลิมก็ ไม่ได้เข้านะฮะเพราะว่าวันนี้เตรียมตัวที่จะเข้ารับการตรวจร่างกายและตรวจสุขภาพประจำปีฉะนั้นวันนี้เตรียมตัวพรุ่งนี้ก็เลยขอลาไม่เข้าประชุมครม.ด้วยเพราะว่า นัดหมายมาชนกันพอดีก็คือพรุ่งนี้ต้องไปตรวจร่างกาย วันนี้ไม่เข้าทำงานในกระทรวงเพราะว่าต้องเตรียมตัวเข้ารับการตรวจร่างกายในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปตรวจร่างกายก็เลยทำให้ไม่ได้เข้าประชุมครม.อะไรต่างๆมันมาประจวบเหมาะพอดีเลย นะฮะแต่คุณเฉลิมก็บอกผมก็ ไม่ได้งอนอะไรนะฮะเพราะว่าการปรับเปลี่ยนในตำแหน่งของรัฐมนตรีนั้นก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา
ครับ
นะครับ
จริงเหรอ
แต่วันนี้ก็มีข่าวสะพัดออกมาเหมือนกันนะว่า
ว่า
คุณเฉลิมเนี่ย เตรียมที่จะลาออกจากรัฐมนตรีว่าการแรงงานด้วย จากแหล่งข่าวใกล้ชิด ที่บอกว่าคุณเฉลิมไปเปรยให้กับสสใกล้ชิดได้ฟังแต่ว่าตอนหลังก็มีข่าวออกมายืนยันจากแหล่งข่าวเหมือนกันว่า คุณเฉลิม พร้อมที่จะทำงานในวันพฤหัสนี้เข้ากระทรวงแน่นอน นะฮะ
วันพฤหัสด้วย
วันพฤหัส
อ้าวทำไมไม่เป็นวันพุธ
พรุ่งนี้ตรวจร่างกาย
ใช่ไหม ตรวจร่างกายแล้วมันตรวจพัวพันไปถึงวันพุธ
วันพุธพักฟื้น
โอ้โห
โอ้โห
ตรวจร่างกายนะโอ้โหก็เจาะเลือดไปนิดเดียว
เอาก็ต้องพัก
โอ้โห แม่บังเอิญมาพอดีเลยจะตรวจร่างกาย
พอดีเลย
แล้วไม่เลื่อนไม่อะไรหมอเลย
ใช่
คือยังไง
นัดชนกันพอดี
ประชุมครม.ยังสำคัญไม่เท่า
อันนี้ตรวจร่างกายประจำปี
โอ้โห นี่แหละฮะก็ติดตามดูนะฮ
ครับ
ครับ
ะมาคลิปปิดท้ายในวันนี้ท่านผู้ชมครับมาจากโรมาเนียเดี๋ยวท่านผู้ชมชมนะฮะว่าทางเจ้าหน้าที่ของโรมาเนียเนี่ยเขาได้จับกลุ่มสินค้าหนีภาษีเนี่ยเป็นอะไร
ครับ
นะลองชมคลิปนี้นะครับ
เป็นการลักลอบบุหรี่นำเข้า
มาเป็นท่อนเลย
โอ้โหดู
ก็มีความพยายามนะ
เป็นการลักลอบนำเข้าบุหรี่
เพราะว่าก่อนจะเอาเข้าไปในซุงได้ต้องคว้านก่อนไง
ต้องคว้าน
คว้านนี่มันกลวง
โอ้โห แล้วคว้านตลอดทั้งท่อนเลยนะ แล้วก็ต้องพอยัดเข้าไปเสร็จแล้วต้องปิดหัวท้ายใช่ไหม
ใช่ ปิดให้ดูเหมือนเป็นต้นซุงเลยอะ โอ้โห
โอ้โหดูดิ
ลงทุนขนาดนี้เลยนะฮะ
ถ้าหลุดไปได้แล้วก็มหาศาลนะฮะ โอ้โหแล้วมันคว้านอย่างเป็นระเบียบเลยนะ คว้านกลมบล็อกเลย
ออกมาเป็นท่อนๆเลยโอ้โห บุหรี่ทั้งนั้น
นี่ฮะถ้าไม่สามารถที่จะสกัดจับชุดนี้ได้แล้วก็ มะเร็งปอดกินโรมาเนียทั้งประเทศ <laughs> เยอะมาก เอาละฮะ พรุ่งนี้กลับมาพบกันคืนนี้ขอบคุณมากที่รับชมนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ